น้องๆนั่งลงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันไม่สวยนะ นั่งลงก่อนนะคะอย่าเพิ่งยืนนะคะ
โอเคครับ อยู่ในความสงบก่อน โอเคครับ
โอเคทุกคนอย่าเพิ่งหันไปถ่ายรูปกันอย่างนั้นไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่ายรูปใหญ่ของเรานะคะ
เดี๋ยวเชิญอยู่ตรงนี้ครับทั้งสองคนนะครับ
น้องๆหัน
ครับ สนุกคอนเสิร์ตสนุกไหมครับ ขอฝั่ง เราจะแพ็คแบนด์มา ไม่ครับ อ๋อ ก็ ให้คุณพูดดีกว่า
ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาดูคอนเสิร์ตพี่โต <laughs> พูดแทน
พูดแทน
นะครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้เจอ
ครับ
แฟนๆที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งเป็นครับวันนี้สนุกไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ วันนี้นะครับก็ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนิชคุณด้วย
พี่โตครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะว่า เราก็รู้กันว่าไม่มีทางได้มาเป็นนิชคุณมาเป็น guest ในคอนเสิร์ตง่ายๆนะครับคอนเสิร์ตที่ขอบคุณแบรนด์ด้วยแล้วก็ ขอให้คนตบมือให้กับแบรนด์ได้ไหมครับ วันนี้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดไปแล้วในคอนเสิร์ตนะครับว่ากำลังใจนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับศิลปินทุกๆคนนะครับ หวังว่าพวกคุณจะสนับสนุนศิลปินคนไทย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
น้องๆอย่าเพิ่งลุกนะคะอย่าเพิ่งลุก
ที่ทานข้าวนะครับ
อย่าเพิ่งลุกนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวขอเชิญพี่กุลกับพี่โตนิดนึงนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
บ๊ายบายได้
บ๊ายบายหน่อย